โอเค အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ วันนี้ก็เอาเจ้า Suzuki พันสี่มาขี่รถเล่นเนาะวันนี้พาไปดูสาวๆตลาดเนาะ ก็กำลังจะไปซื้อรองเท้านะครับก็ รองเท้าเอาไว้ เอาไว้เที่ยวเนาะ อันนี้คู่นี้ก็ คู่นี้ก็ประมาณ ซื้อมาสองพัน ก็เอาไว้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว เอาไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ มีอยู่สามคู่เนาะ แต่ตอนนี้ไปซื้อรองเท้า เที่ยว ไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันเนาะ ก็รถคันนี้ก็ขี่ใช้งานทุกวันเนาะ ไอ้เจ้า ซี บี อาร์ ก็ ไม่ได้ใช้หรอก ซื้อข้าวแกงก็ไม่ได้ซื้อหมูปิ้งก็ไม่ได้ซื้อไก่ย่างก็ไม่ได้วันนี้มีสาวๆแน่ๆเดี๋ยวพามาชมสาวๆเลย เพราะว่าเอาเจ้า ซี บี อาร์ มาเนี่ยไม่มีที่จอดเว้ย ตลาดวันนี้ของเยอะด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลย นี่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 โอ้โหสวยจัดสาวตลาด โอ้โหเนี่ยเด็กนักเรียนด้วยนี่เนี่ยโอ้โหสวยจัดสวยจัด ยังไม่เคยเอาคันนี้มันจีบสาวเลยนะ ขี่ ซี บี อาร์ มันก็จีบไม่ได้หรอกจีบไม่ทันกล้องมันจับไม่ทัน เราจะไม่ขี่เร็วนะคนสวย ไปเลยครับ แต่ป้องกัน ป้องกันให้เอง เข้าท่านไหนดีวะ นี่เด็กนักเรียนนั่นเลยจะบอกเลยว่าตลาดนี้นักเรียนนั่นเลยวันนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะ เดี๋ยวหาที่จอดมอไซค์ก่อน ท่านไหนดีวะ เออนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า โอ้ยโอ้ย ติดรถเก๋งไม่ไม่งั้นมองเห็นแล้ว ตรวจตรวจ ตรวจโควิด กูไม่มีหรอก นี่ก็ได้ข้างอิสระ อะไร โอเคทุกคนตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วรองเท้า สองร้อยกว่าบาท นี่นี่นี่ สองตัวสองคนด้วยน่ารักดี ผมใช้ได้วะ อื้อหือนั่งกันเชียวนะ อาทิตย์หนึ่งมีแค่วันเดียวนะท่านผู้ชม ก็ตลาดแพไม้ที่หัวหินเนาะ นู่ มองไม่เห็นหรอก ไว้เข้าไปอีกรอบไหม วันนี้ก็มีให้ดูแค่นี้แหละท่านผู้ชม เมื่อกี้สาวๆยิงอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนี้ไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ โอ้โห คนลังเลยไม่ต้องมองกูหรอก กูอายนะ โอ้โหดูเลยเป็นแถวเลย เป็นแถวเลย ไป โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้ดูแลน่าจะทำด้วยนี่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  คน มีผัวกันมาแล้วไปดีกว่า